วัสดีครับ ผมนายสำเริงกุทิงนะครับ ผู้ใหญ่บ้านหนองแสงหมู่เก้า ตำบลตาลโกนอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับ ก็วันนี้ก็จะพา พี่น้องนี่แหละประชาชนที่ เดินไปเดินมาตามถนนเส้นทางหลักของศูนย์สาธิตการตลาดบ้านหนองแสงนะครับ ก็สำหรับตามขอบรั้ว ก็มี อาหารการกินหลายอย่างนะครับ เส้นทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน กรมการพัฒนาชุมชนเป็นถนนเส้นเอกแปลว่าเป็นตัวอย่างในหมู่บ้านนะครับ เป็นทางที่พี่น้องเดินไปเดินมาก็จะแวะชมแวะเยียนเห็นมาซื้อของที่ศูนย์สาธิตการตลาด ท่านก็อาจจะมีย่านาง มีใบหูเสือ นะครับ มีใบหูเสือนะครับกินกับซุปหน่อไม้ดีนี่ แก้ร้อนในนี่ สามารถนะครับ เห็นกับต้นอะไรนี่
ประสาทแตก
ชูรสบ่
จุรส
ชูรสนะครับมี
อันนี้ประสาทแตกอันนี้
แก้วมังกร
นี่นี่ประสาทแตกอันนี้
นะครับแก้วมังกร แล้วก็ผ่าชาร์จแจกบอกเพื่อนนะครับ
เอออันนี้ประสาทแตก ประสาทเงาบ่
บอกภาษาเงาบ่เออคือกันคือกันคือกัน
คุณสมบัติของมันคืออะไรคะปลาชาเงาเนี่ย
กินนี่ผม
มันเป็น
แซ่บ
เป็นผักเหมือนกันนะครับ เป็นผัก
กินกับ
แต่เป็น
กับไอ้เฮาเฮากินกับไอ้
สมุนไพร
พวกไอ้สูตรน้ำหมองน้ำใหม่
บิดกับซุปหน่อไม้นี่บ้านเรานับถือกันกินนี่ นะครับ เดินมาก็จะไปไม่ว่าจะเป็นต้นมะม่วงนะครับต้นมะม่วง
มันสิขม
เวลามีดอกมีผลก็แก้วมังกรก็เห็นลูกออกลูกออกลูกแล้วนี่นะครับ แก้วมังกรก็ออกลูกแล้ว เดี๋ยวก็ มะม่วงนะครับ พี่น้องเดินไปเดินมามาจับจ่ายใช้สอยของ
บักนาว
ก็
มีเทียบ
หยิบ สอยไปกินได้นะครับ แล้วก็มีมะนาวนะครับ
นี่บอกว่าน่าเนี่ยบักขิงขิงกับมีผักอีตูอีตีเขามีเบิด
มะนาว นะครับ เป็นมะนาว
บักนาวน้อยเฮาเหมือนบ้านเฮา
กลับมาก็เป็นขิงขิงบ้านเรานี่แหละ
เหมือนบ้านเฮา
อันนี้ก็ผักนั่งตูนี่ ผักนั่งตูนะครับ
อันนี้ผักหอมบัว
ผักนั่งตู กลับมานะครับก็ว่าจะเป็นหอมนะครับ ตามหน้าบ้านนี่แหละ ตาม
บ้านเฮา
เส้นหลัก โอ้มะละกอก็ลูก
เอาละบ่เลย
ลูกดกนะครับ ลูกดก ลูกดกมะละกอ ลูกดกมาก
ฮะเอาโลพักนั่งเลื่อนเฮานี่ นี่นี่พักนั่งเลื่อนเฮานี่
น้องเลือดก็มีป่ะ
นี่เนาะ
โอ้
นี่เริ่มเริ่มสบ
ครับ เรื่องผักนางแรดเรื่องผักนางแรด
นั่งเลือดตัวนี้
นี่ครับผักนางแรดบ้านเราเลยนี่
ออมใส่น่องงัวมันแซ่บ
ครับดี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 นะครับ เป็นผักนางแรดเป็นหอม
เออ
เป็นผักรวมนะครับทุกๆชนิด ไม่ว่ากลับมาจะเป็นต้น มะละกอเล็กก็ยังมีตะไคร้นะครับ
แล้วก็ตะไคร้มีเบิด
เป็นตะไคร้ก็มี ต้นพิราบ่นี่
ต้นพิล่า
โง่พิรานี่เขากินอะไรมันนี่กินหมากมันบ่
หมาก
<laughs> เอากินหมากมันเนาะ
มันบ่ทันมีหมาก
อืมกินหมากมัน
กินหมากกินหยังมัน
นี่แหละครับตาม ขอบรั้วก็มียานางเป็นพุ่มเลยนะครับ
นี่อะไร
เป็นพุ่มเลย
เมื่อนานนี่นี่นี่จนขั้นกินใบยะนาง
เป็นพุ่มเป็น โอ้เสียว่าสวยงามมากนะครับพี่น้องอยากได้มาก็หยิบไป
ยะนางบ้านเฮา นี่นี่นี่
ดึงไป
ใบบักขามอ่อนนี่
กลับ มาช่วงหน้าฝน
กินบักขามอ่อนต้มใส่อึ่ง
โอ้ไข่ออกครับอึ่งอึ่งออกกบออกก็ไปใส่ต้มกบนะครับต้มกบต้มไก่
ต้มกบต้มกบนั่นก็ได้
ได้ได้นะครับได้ทุกชนิด
อันนี้ใบกะเพรา
ไอ้ส่วนอะไร
ใบกะเพรา
กล้วยอะไรนี่
เว้ย
นี่คือกล้วยอันนวล
กล้วยย้วน
รู้จักไหมกล้วยนวล
กล้วยย้วนกล้วยย้วน
กล้วยเม็ดนะ หมูที่มันเป็นเม็ด
อ๋อ
กล้วยย้วนแบบเป็นเม็ดเป็นเม็ดนะแต่ว่าเขากินไว้หรอก
เยอะๆนะนะ <laughs> มีมีมีหลายอย่างหลายชนิดนะครับประเภท นี่แหละเขาเรียกว่าอันนี้ต้น
มึงมึงไอ้พกหรือยังนี่อีอ้วน
ต้นมะหวด ต้นหวดนะครับ มันจะเป็นลูก
ลอกเก้าอ่ะ
ลูกเป็นแซงนะครับ
หัวหน้าหัวหน้า
กลับมาก็มี
หูแล้วว่าดอกลอกเก้า
กลับมาก็มี ไม่ใช่ว่ากินแค่อย่างเดียวนะครับเอาไปบูชาพระก็เป็นดอกไม้นะครับนี่เป็นดอกไม้ บ้านเราก็เอาไปบูชาพระเป็นตามหิ้งตาม บ้าน ต่างๆนี่ก็ทองอุไรนะครับทองอุไรก็สวย นะครับ ประดับตามหน้าบ้านตามอาคารต่างๆดีนี่เป็น เรียกว่า ปลูกผักสวนครัวปลูกรั้วเอ่อปลูกรั้วกินได้บ่เออนี่ครับ ก็ตามที่มันพูดว่านี่นะครับนี่กระทองอุไร สวยสวยงามๆทั้งนั้นแหละครับนี่ กลับมาไม่ว่าจะเป็นนี่ผักอะไรนี่
ลอกเก้าดอกลอกเก้า
บ้านผมเรียกว่าผักใส่เลยนี่
ผักใส่
อืมผักใส่
ออมใส่เอียน
นี่ครับผักใส่
ต้มเอียนออมใส่ปลาอะไรสบายเลย
ออมเย็นออมกบ ดีนี่ครับผักใส่บ้านเรา นะครับ เพราะว่าจะเป็นพริกก็มีนะครับพริกขี้หนูเล็กๆหนูก็ยังไม่ออกนะครับยังไม่ออก ยังไม่ออกอันนี้ก็มะละกอ นะครับมะละกอก็เริ่มจะออกลูกแล้วล่ะนะครับมะละกอนี่
นั่นคือเริ่มออก
ดังที่ ให้ท่าน ได้ดูนะครับตามที่ ตามภาพออกมานะครับโอ้อันนี้มะละกอ
บักฮุงจริงเขาเอิ้นบักฮุงจริง
มะละกอสายนี่ก็ บ้านเราเรียกหงจริงบ่
เออบักฮุงจริง
โอ้มะละกอสาย
สบายนี่หัวหน้าอันนี้ผักแป้นได้ครับนี่
<laughs> โอ้ผักแป้นก็มี
นี่ผักแป้น
นี่ผักแป้นก็มี
ใส่ตำนมผสมเสียบหลาย ผักแป้น
ครับครับดีดีมีทุกอย่างมะละกอเป็นผักเป็นเรื่องขนุนก็มีมะมะเขือพวงนะครับมะเขือพวงก็มี
แย่เกินบักพ่วงแย่เกินก็มี
มะเขือพวงก็มีครับนี่ มะเขือพวงนี่ก็กำลังจะออกลูกเหมือนกันนี่นะครับกำลังจะออกลูก ไม่ต้นขนุนนะครับต้นขนุน ข้างรั้วนี่ เป็นของกินทั้งนั้น อันนี้ก็ตะไคร้นะครับนี่ ตัดแป้งแกงออกมาเนี่ยครับเป็นตะไคร้บ้านเรานี่แหละ มีมีมีให้ดู มีให้กิน มีให้หยิบมีให้ยืมมีให้ขอนะครับทุกอย่างตามรั้วนี่แหละ เป็นถนนแค่ สองร้อยเมตรนะครับ แค่ทางสองร้อยเมตรหน้าศูนย์สาธิตการตลาดของเรานะครับก็จะมี ให้เห็นตามที่ ภาพนะครับที่ถ่ายมานี่แหละ นี่มันจะกอไซส์ไหมจะออกลูกอย่างนี้นี่ เออ
นี่ ผักติ้ว
กลับมาก็พระราชผักนางเลิศ ผักติ้วนะครับนี่ผักติ้วบ้านเรานี่แหละนี่นี่ผักติ้วนี่
ผักติ้ว
โอ้กำลังออก
แกงใส่
ยอดผักติ้ว
เห็ดเฮาสม
ผักหอม
กิน
นะครับไม่ว่าจะเป็นหอมบัวหอมเจ หอมรวมนะครับหอมรวมโอ้ มันนี่คือมีผู้หดน้ำบ่
บ่มี
<laughs> คือเหี่ยวแถวนอนี่ผักใส่บ้านเราเนี่ยครับนี่ สวยขนาดเลยนี่ อืม ดูเทครับนี่ มะเขือเทศ มะเขือส้มบ้านเรานี่แหละใส่ส้มตำนี่ สุดยอดเลยครับนี่
นี่นี่นี่ใบบักเฟี้ยง
มาพอมาหาถึงใบมะยม
สุดยอด ออมบักเฟี้ยง
ใบมะยมนะครับนี่
บางย่อม ออมใส่เนื้อเฮานี่โอ้ยสุดยอดเลย
โอ้แม่งอะไรกัน โอ้
โอ้ยแม่เป้งมดแดง
โอ้ไม่ฮอนแม่เป้งครับ
เออนั่นแม่เป้งมดแดง
อืม
สุดยอดเลยแม่เป้งมดแดง
<laughs> โอ้ยฮอนแม่เป้งมดแดงแบบนี้
เสียบดีเลย
โอ้สุดยอดสุดยอดครับคุณนาย สุดยอดแล้ว นี่ต้นอะไรเขาเอิ้นกันนี่
เฮ้ย
ต้นอะไรยังนี่เขาเอิ้น
อันนี้บ่
เออ
โอ้โหกันได้ถาม
เป็นเป็นไม้ประดับเป็นไม้ประดับนะครับ
ไม่ประดับ
มาว่าจะเป็นชะอมมาครับผักขาบ้านเฮา ชะอมโอ้ยเหม็นเหม็นผมไปบ่ได้พ่อน้ำเหม็นนี่ ผมสูดบ่ได้ตัว มาว่าชะอมกระถินนะครับมี กระถินมีอะไรนี่โอ้ยผัก เครือต้นหมาตัวนี้โอ้ยเครือต้นหมาเหม็นนี่ก็ดี <laughs> แล้วก็มะนาวนี่ครับมีลูกแล้วนี่นี่ มะนาวก็มีลูกแล้วมีลูกแล้วนี่ ครับมีตาม นี่ก็ดอก
ไอ้จักอยู่
มะลินะครับเป็นมะลิ
เจ๊
ผักติ้ว
จักอยู่
เป็นผักติ้วเป็น
จิ้ว
ดอกมะลินะครับดอกพุดนะครับมี
ดอกมะลิ โคตร
พีรานะครับก็เป็นรูปอยู่นี่
กีฬา
มีรูปมีผลนะนี่ โอ้สวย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 
ไว้แล้ว
นี่นะครับ
เอานี่ผักเสียน
<laughs>
ผักเสียนเขาขันขันผักเสียนนี่ผักเสียนเขาขันกินแซ่บเอง
ผักเสี้ยนนี่ผักเสี้ยนบ้านเรา
สมผักเสียน ที่เขาขันกิน
นะครับ
อยู่หันไปเลาะเลาะไปเรื่อย
มีทุกอย่างนะครับตาม
นี่นี่เว้ยวัตถุระบบ
ขอบชิดตามรั้วตามถนนนะครับ แบบนี้ก็ต้นเขาหลง ต้นมะยม มะนาวนะครับพวกนี้
ต้นต้นนาว
มีมีหลายอย่างที่ด้วยกัน อันนี้คือผักกระโดนนะครับนี่ ผักกระโดนนี่
กระโดนและผักอีหินแล้วนี่
พี่พักกระโดนข่อย
นี่ก็ผักกระโดนเหมือนกัน อันนี้ว่าตูมนะครับนี่ตูมนี่ กินกับลาบได้นี่ แก้ท้องเอือดนี่ เป็นผักกิน เฮ้ยผักกระเสียดไหนผักกัน
นี่คือผักกระโดน
โอ้กระโดนสร้อย
นี่คือคือมะนาวค่ะ
ปลอดสารพิษนะครับนี่ปลอดสารพิษนี่ ดูสังเกตดูครับ นี่คือปลอดสารพิษแน่นอนเพราะบ้งมันกิน
อันนี้คือต้นมะนาวนะคะ ต้นมะนาวค่ะ
<laughs> แม่สวัสดีครับมะนาว นะครับตามที่ท่านเห็นตามรูปนี่แหละ
อันนี้ต้นพันมันพันพันล้านค่ะต้นพันล้าน
ไหน นี่บอกขนาดกระบวนเขาหลงบอก
พันล้าน
โอ
เป็น้ไม้ไม้มงคล
ไม่มงคล บ่บ่ถือจากล้านบ่เนาะ ว่าพันล้านก็ดี <laughs> เนี่ยครับตามที่ท่านเห็นนี่แหละ ซอยนี้ก็ยิ่งดีนะครับนี่ซอยนี้มี มีเนื้ออย่างนะครับซอยนี้ มีแต่ของกิน ของกินทั้งนั้นเลยนี่ ลำไยบ้านนะครับนี่ลำไยบ้าน โยมบางคนเทือน มาข้อปลามาข้อบ้านนั่นนี่ <laughs> ครับสรุปว่าตามที่ พามาดูมาชม ต้นไม้ว่ามันเป็นผักกินผัก ไม้ผลไม้ประดับนะครับมีทุกอย่าง ในหมู่บ้านหรือว่าชุมชนของเรานะครับ ก็ สามารถ เอื้อต่อกันได้นะครับทุกเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็น ผมมีนู่นผมมีนี่ผักนี่ก็แบ่งๆกันกินไปนะครับแบ่งกันกินแล้วยังไม่พอที่เหลือนะครับก็สามารถเอาไปจำหน่ายได้นะครับเป็นยอดกฐินก็เหมือนกันนะครับ ยอดกฐินก็ กำไปขายตามตลาดตาม ร้านขายชุมชนนะครับมี ดังนั้นก็ตามที่ผมพาไปดูนะครับท่านก็สามารถนะครับเอาไป ต่อเติมได้นะครับตามบ้านตามอาคารตามถนนหนทางนะครับสามารถทำได้ โดยที่ไม่ไม่แพงนะครับนี่ไม่แพงนี่คือสิทธิ์นะครับ <laughs> ปล่อยให้ตามสบายเลย ก็แบ่งแบ่งกันไปนะครับมีต้นอะไรล่ะไม่ว่ากันเป็นหอมเป็น พริกเป็น มะละกอนะครับก็สามารถปลูกปลูกได้นะครับตามถนนตามรั้วของเรานี่แหละนะครับก็ทำให้เรานี่ประหยัดนะครับประหยัดรายจ่าย นะครับไม่จะจะมีรายได้เพิ่ม เราก็สามารถลดต้นทุนได้นะครับ ถ้าเราไปซื้อเขานะครับเป็นเดือนนี่ ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยบาทนะครับ คิดเฉลี่ยอย่างน้อยๆนะครับเนี่ยห้าร้อยบาทถ้าเป็นกินมากอย่างผมก็ จะเกินนั่นอีก <laughs> ก็จะมากกว่าห้าร้อยบาท นะครับ ฉะนั้นแล้วก็ฝากพี่น้องว่า ให้ทำได้เลยนะครับ เป็นตัวอย่างให้ดู ว่าโอ้ทำอย่างนี้ก็ดีเนาะน่าจะได้กินเราก็ได้กินเขาก็ได้กินนะครับ ที่เหลือเราก็ได้ไปจำหน่าย ขายได้ต่อไป ก็ขอบคุณนะครับ โครงการเส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกันนะกรมการพัฒนาชุมชนนะครับ ที่ ท่านได้มาแนะนำให้นะครับ พวกเราก็จะได้ไปพัฒนาต่อนะครับเติมเติมไป ก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ ที่การติดตามชมครับขอบคุณครับ